สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ยากิยูกิ channel
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชงน้ำกันนะคะ เป็นสูตรใครสูตรมันนะคะ แต่ว่าเราจะปิดตานะคะ ในการชงน้ำครั้งนี้นะคะ ก็จะมีน้ำแดงนะคะ แล้วก็จะมีโซดา มีขนมนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเจลลี่นะคะ
มี ข้าวด้วยนะ
นมแล้วก็น้ำแข็ง
นี่ไงข้าว
แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครจะใส่อะไรแต่มีข้อแม้คือต้องปิดตาใส่เท่านั้นนะคะ
มีข้าวด้วย
ปิดตากันก่อนนะคะ
เย้
ปิดสนิทอายุกิ ไม่เล่นค่ะปิดตาลง
ห้ามเห็นหยิบแก้วเองอะไรเอง เห็นไหมไม่เห็นนะน่าจะปิดตาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มชงน้ำกันเลย โอเค ไม่เห็นนิดนึง
ยูกิยากิพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วโอเคแก้วใครแก้วมันเลยค่ะ ได้แก้วกันยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้เลยนะจะทำอะไรก็ได้
หยิบเลยนะ
หยิบได้เลยทำน้ำอะไรก็ได้ค่ะ เป็นน้ำของเราเอง
โอเค จะใส่หงไว้ได้นะ
ฮะ ยูกิหนูใส่แต่น้ำแข็งหนูไม่ใส่น้ำเลยเหรอลูก
อะไรอ่ะต้องใส่มาด้วย
แล้วแต่เราจะใส่เลยใส่อะไรก็ได้
มันไม่ขึ้น
หนูปิดตาอยู่ปะเนี่ย ยูกิหนูปิดตาอยู่เปล่า ปิดหนูมาใส่อย่างอื่นได้แล้วลูกหนูจะใส่แต่น้ำแข็งนะ
อะไรอ่ะอ๋อ น้ำแดงแน่นอนอันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
วิแกะได้ไง
แกะได้ไหมแกะไม่ได้เดี๋ยวแม่แกะให้
มันแกะไม่ได้แม่แกะให้หน่อย มันเหลือแค่นี้
อยู่นี่อยู่นี่ ได้ไหม แล้วก็มีนี่อะไรอีก
บีบไม่ออกโอ๊ย
เอาอันใหม่มาเลย
ได้แล้วค่ะได้แล้ว บังไปเถอะ
ยูกิมีน้ำด้วยนะลูก ไม่ใช่หนูไม่แต่น้ำแข็งนะอุ้ยอย่ามา
อะไรอ่ะ
ยุ่งกับแก้วแม่นะ <laughs> แก้วใครแก้วมัน
อะไรอ่ะอันนี้อ๋อ
<laughs> ถือไว้ก่อน แก้วใครแก้วมัน มั่วละ ไม่รู้ค่ะ ใส่ได้ใส่อีก
น้ำแข็งอยู่ไหน เลยนะ
คะ
น้ำแข็ง
แข็ง
อยู่นี่อยู่นี่
ตอนไหนแล้วอะ
ใส่ได้ไหมอันเนี้ย
ค่ะ
ว้ายเย็นอะ
ใส่ได้ไหม
ใส่อะไรคะ
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของกินนี่ฝาขวด กินไปฟันหักแน่
ยูกิยูกิมีน้ำอะไรบ้างยังของหนูอ่ะ
มีแค่นม
อันนี้ค่ะเยลลี่ เยลลี่อยู่นี่
เดี๋ยวค่อยตกแต่งดีกว่า
โอเคโอเค
ฝา อ๋อฝาอยู่นี่เอ้าเมื่อกี้เอ้า
มันไม่ออกอ่ะ
อะไรไม่ออกคะแม่ช่วย
นม ด้าน
อ๋อผิดด้าน
แม่กลัวมันแตกอ่ะ
อ่ะ อันไหนอ่ะมา
ไออันเนี้ย
อ่ะ เอาเปิดนะ
ไม่เปิดไปแล้วค่ะ
เปิดไปแล้ว
โซดา อุ้ยเอาแม่
ขอนมหน่อยขอนมโซดา
โซดา
อันนี้นี่
หน่อย น้ำโซดาหน่อย
ไหน
โซดาอยู่ไหน
แม่เสร็จแล้วนะคะ
ฝา
ไม่ออก
แล้วก็เอามาวางที่โต๊ะข้างหน้านะคะ
ใครก็ได้ช่วยด้วยหาน้ำแดงไม่เจอ
ไม่ใส่บนโต๊ะเฉยเลย
อายุกินน้ำแดงค่ะ เสร็จแล้วไปวางที่โต๊ะข้างหน้าเลยนะคะ
นี่แกะไงอ่ะ
อันไหนอะคะ
อุ้ยแม่
ตายแล้วของใครอะ
อายุกี่
ตกใจเลย
ของยูกิหล่นเนาะ ยูกิแก้วใหม่
แม่
ค่ะ
แกะ
ตอนนี้น้องยูกิก็ทำน้ำหกเป็นที่เรียบร้อยนะ อันไหนคะ
น้ำแข็ง อะไรบนหัวอยู่แต่ว่า
โอ๊ย
แก้วไปหายไปไหนอ่ะ
เจอแก้วไปแก้วหาย
ห้าโอ๊ยหกหกหก
นี่ไงแก้ว
ต้องหรอกนะแกะให้
แกะอะไรกัน
แกะไม่ได้
โอ้โหยูกิ
หรอก
เยอะไปแล้วปะเนี่ย
ไม่กินตักไม่ได้มันไม่มีน้ำแข็งเลย
อย่าลืมนะพอไปวาง
แม่กินมาไม่มีน้ำแข็ง
ขา เราจะไม่รู้นะว่าเราจะได้ชิมของใครนะคะถ้าไปวางข้างหน้าแล้ว
นี่ ทำไมไม่มีน้ำแข็งเลยอ่ะ
ไม่มีน้ำแข็งเลยนี่ค่ะน้ำแข็งอยู่นี่น้ำแข็งอยู่นี่อ่ะ
ไหน
อย่าให้แก้วหล่นนะจับแก้วดีๆวางข้างหน้าเลยค่ะ มาแม่ช่วย
อะไรบนนี้
อันนี้ค่ะน้ำแดงเทเลยลูก
เทให้หน่อย อย่ากลัวหกจะมองไม่เห็น
อ่ะพอยังคะ พอยัง พอใช่ไหม
เสร็จแล้วกดตาได้ยัง
ยังค่ะยังต้องรอน้องเสร็จ
ให้มันเต็มแก้วเลย
เต็มหรือยังอะ
ค่ะเอาแม่อยู่กับปิดตาอยู่
พอหรือยังอะคะ
แม่เสร็จแล้วอ่ะแม่ก็ดูให้หน่อย
ปิดตา อ๋อแม่ปิดตาเหมือนกันยังเปิดไม่ได้พอแล้วนะ
โอ
พอ้แล้วเนาะเอาอีกเหรอ
โซดาหก
ฮะ โซดาหกอีก เอาอะไรอีกคะ
ขอตบแต่งก่อน
เอาตกแต่งก่อนอีกแต่ง ยูกิ
อะไรอ่ะ
ที่ตกแต่งไม่รู้ค่ะ เปิดแม่หมดยังไม่ได้นี่
เฮ้ จะไปหยดน้ำแดง
โอเคโอเคเดินไปเลยค่ะ
มันไม่ หนึ่ง
ยูกิเลือกเบอร์ที่1นะคะพี่ยากิ2แม่ก็จะเป็นเบอร์ที่3นะคะเดี๋ยวเราเปิดตาลองชิมกันเลยนะคะว่าน้ำใครอร่อยที่สุดค่ะเปิดตาเลย
เย้ ง่วงแล้วเนี่ย
ห่อเละตุ้มเป๊ะ
อุ้ย ของใครอ่ะ
อุ้ยอันนี้อ๋ออุ้ยได้ของใคร
ของใครอ่ะอันนี้อันที่ 1
ของพี่กี่เหรอ หลอด
อ่ะค่ะอันนี้ที่ 3
อันนี้พี่กี่ว่าของพี่กี่พี่กี่ใส่เยอะเยอะเลย
อันนี้อันที่3
แม่ใส่หลอดผิดด้านนั้นน่ะ
นี่ของใครอ่ะ
อ่ะลองชิมดูค่ะของใคร อันนี้แม่เลือกไว้อันที่3
ที่ยูกิตบจังหายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่มีรสเลยเลยอ่ะอันนี้ของใครอ่ะ
น้ำแข็งละลายไปหมดแล้ว
ของพี่
ตอนนี้3คนนะคะไม่มีใครรู้เลยว่าที่เราทำอ่ะอันนี้เป็นของใครและอันนี้เป็นของใครอันนี้เป็นของใครนะคะมีแต่คนที่ดูทางบ้านนะคะถึงรู้นะคะว่าอันไหนเป็นของใคร
อืม
อันนี้อร่อยมีรสชาติ
ถ้าเกิดว่าในของพี่เกียวเพราะพี่เกียวเท อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยที่สุดใช่ไหมอายุกิลองชิมค่ะ กินไม่ได้
ติดด้วย
กินไม่ได้เลยมีแต่เยลลี่มา
เยลลี่
บ๊ายบายนะคะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
กดตะไคร้กดกระดิ่งจริงๆ
บ๊ายบายไปแล้วค่ะ